ง่าย
สวัสดีครับนะสวัสดี FC ต้องไปเถอะผมนะครับนะวันนี้พามาเบิง แม่กาแฟนะตัวนี้เป็นลูกเป็นแม่ของใบชานะครับนะตัวนี้หลายคนที่เป็น FC ของช่องต้องไปเทคนะครับนะก็สิ เห็นนะครับเพราะว่าผมก็ลงดูครับนะตัวนี้นะครับนะเป็นวัวที่สายเลือดดีมากๆเลยนะครับพี่น้อยเป็นลูกของบิ๊กซีใช่ไหมตัวนี้
ลูกพายจำปา
อ๋อลูกพายจำปา
พ่อพายจำปาแม่บิ๊กซี
เป็น พ่อพายจำปา
พ่อพายจำปาแม่บิ๊กซี
แม่บิ๊กซี นะครับนะ นี่พี่น้องครับนะ นี่เลยนะครับนะสุดยอดนะครับนะสุดยอดของ สายเลือดนะครับนะตัวนี้คือสุดยอดของสายเลือดนะครับนะ บิ๊กซีบวกพายจำปานะครับนะแล้วก็ให้ลูกม้าตัวแรกนะครับนะให้ลูกม้าตัวแรกเลยนะนะสุดยอดเลยนะครับก็คือใบชานะครับนะหลายคนก็ได้เห็นคลิปแล้วล่ะนะครับนะหูยาวกากสากนะสีแดงเข้มมากนะเม็ดสีดีมากๆนะครับนะเบื้องสีครับนะ พี่น้อยตัวนี้ท้องใครนะครับตัวนี้ที่ท้องอยู่ตอนนี้
ตอนนี้เอาปากเกียว
ท้องปลาเกียว นะฮะ ตัวนี้เนาะถ้าได้ใส่ซุปเปอร์เฮงเนาะก็สีแบบนี้เนาะ นะครับนะฮะ
ถ้าซุปเปอร์เฮงก็คือ
จองเลยได้ท้องต่อไป นะฮะนะจองเลยได้ท้องต่อไปใส่ซุปเปอร์เฮงตัวนี้นะฮะ
อาจจะซุปเปอร์เฮงเพราะว่า
ครับ
ผลงานมาละ
นะ
เป็น
คือถ้าใส่ซุปเปอร์เฮงนี้คือไม่ต้องลุ้น
ไม่ผิดหวังไม่ต้องไปคิดมากออกมาเลย
นะครับนะ ลุ้นอย่างเดียวนะ
สีได้เลย
จะตัวผู้หรือตัวเมียนี่เลยนะเสียตั้มเจ้าของนะเจ้าของซุปเปอร์เฮงวันนี้มาดูเองเลย นะเสียตั้มถ้าใส่ซุปเปอร์เฮงเนาะสีแบบนี้เนาะ
มัน
นะครับ
ผมว่ามันเป็นสายเดียวกันมากเกินไป
มันสีเดียวกัน นะครับนะเนี่ย นะสวยงามมากนะ
พูดถึงตรง
ใบกว้าง
นี่พี่น้องครับนะใบกว้างใบดีมากนะครับ โอ้ นะสวยงามมาก นะพี่น้องครับนะ ดูนี่หูยาวกากซากนะครับนะ พี่กัดเห็นยังตัวนู้น
นั่นแหละยก
ข้างในเลย
นะครับนะฮะ
กาซาหูน่ะนะ
นะหูยาวกากซากตัวนั้นนะ นี่ก็ชอบตัวนั้นนะตัวยืนยกกันนะ ตัวนั้นนะสวยนะลูกมาริโอด้วย เดี๋ยวเราจะตามไปดูกัน ตัวนี้ก็ลูกของมาริโอนะครับตัวนี้นะครับนะพี่น้องตัวนี้ฮิตยังครับตัวนี้ ป๊อตัวดังไหมนะครับนะ
ตัวนี้คือรอรอบหน้าผสมละ
ตัวนี้จะใส่ซุปเปอร์เฮงใช่ไหมครับ
อ๋อตัวนี้มันเป็นมาริโอเหมือนกันที่กับน้องน่าจะ
อ๋อน่าจะใส่พ่ออื่น
ตัวนี้ลูกมาริโอ
ตัวไหนที่ไม่ได้เกี่ยวกับมาริโอนะพี่น้อยสีใส่ซุปเปอร์เฮงทั้งคอกนะ
ตัวนี้น่าจะเป็นแดงกระสินเพราะเป็นลูก
ครับ
แค่นี้ก็โอ้
อันนี้ ผสม
โอ้ใหญ่มากเนาะพี่กาดตัวนี้
ฟินิกซ์
ใส่พอใส่ฟินิกซ์
นะ พี่กาดนะเจ้าของวรรณรัตน์วิบูลย์ฟาร์มนะครับ
ยอดเลยถ้าใส่ฟินิกซ์
นะครับ เป็นยังไงครับนะหัวใจเต้นแรงหรือยัง
ตึบเลย ตึบ
นะหัวใจเต้นแรงหรือยังตัวนี้
เต้นแรงเต้นแรงเดี๋ยวถ้ามาริโอแล้วใส่ฟินิกซ์ถ้ามาริโอได้อย่างนี้นะ
นี่ถ้าไปอยู่คู่กับสมศรีนี่แบบนั่นเลยนะ
ไป
เนี่ยถ้าได้ไปอยู่คู่กับสมศรีถูกที่ถูกทางเลยนะเนี่ย นะครับ
อันนี้น้องสมศรีเนาะ
โอ้ สุดยอด
เป็นน้อง
เป็นน้องครับ
น้อง
เพราะตอนนี้สมศรีก็ใหญ่เลยอ่ะ
ครับนะน้องน่าจะไม่กี่เดือนหรอกมั้งนะพี่น้องไล่ๆกัน
น่าจะเรียน
ครับนะและดูสินะขนาดนะแบบ ท้ายแบบกับพิการนี้แบบนั่นเลยนะครับนะ
ท้ายนี่
สูงมากนะครับนะใหญ่มากหูแบบสุดๆอ่ะนะครับแล้วตัวนี้ชื่ออะไรฮะ
ตัวนี้ชื่อจำชื่อไม่ได้
วัวเยอะวัวเยอะเยอะจนจำไม่ได้แล้วอ่ะ
มันเยอะ จนจำไม่ได้นะครับ
มีอยู่ในบันทึกเอาไว้แต่จำไม่ได้
ครับผสมยังพี่น้อย
ตัวนี้ผสมไปละ
ผสมไปแล้ว
ผสมฟินิกซ์
ผสมฟีนิกซ์ไป ผ่านรอบยัง
จะถึงรอบละจะถึงรอบ
จะถึงรอบแล้วนะครับนะผสมไปแล้วพี่น้องครับนะรอผ่าน รอบนะครับนะก็รอตรวจทองนะครับนะ
ขอให้ผ่าน
รอตรวจนะขอให้ผ่านนะครับ
ขอให้ผ่าน
ตอนนี้ก็ผสมแล้ว
พี
เดินได้ไงอ่ะ
่การเอาไปลุ้นหรือเปล่า
เดินเหรอ
นะ
เอาไปลุ้นหรือเปล่า
ก็ต้องดูแหละ
<laughs>
ต้องดูว่า พี่น้อย นั่นไหมอ่ะ
อนาคตก็ไม่แน่อาจจะไปอยู่บนหมีก็ได้
แต่ยังได้ลุ้นเลยนะเนี่ยอย่างเงี้ย
นะฮะ ใช่นะเบิ้งพี่น้องครับนะสวยมากนะครับ
ยอด
ของดีไปอยู่บนหมีวะ
ไปอยู่ถูกที่ถูกทางแล้วตรงนั้นน่ะ
ย้ายที่เฉยๆย้ายที่อยู่เฉย
แล้วเบิ้งหูยาวกากซากนะครับ
ฝากพี่น้อยก็ฝากผมฝาก
นะหูยาวเป็นตัวนี้ก้อยมันเกี่ยวเสมอกันสองข้างนะพี่กาด
เนี่ย เสมอเลย
นะ
เป็น
ใหญ่ด้วยใบ
พี่กาดนะ
มิตรภาพ
กว้างด้วยนะ
ใช่
มิตรภาพ
พี่กาดดูกำบ้องมันดิ นะกำบ้องสวยเลยทั้งสองข้างมันเหมือนมัน
มิตรภาพบอยแล้วก็ มาริโอ
เท่ากันเลย
ครับ
นะทั้งซ้ายทั้งขวาครับนะทั้งซ้ายทั้งขวาเป็นวัวที่ใบกว้างมาก นะใบกว้างตัวนี้เป็นแม่บล็อกอย่างดีเลย นะครับนะตัวนี้เป็นแม่บล็อกอย่างดีเลยแล้วใหญ่นะเป็นวัวที่ นะเป็นงัวเฟรมใหญ่เลยพี่น้องครับนะเป็นงัวใหญ่เลยตัวนี้นะครับ
สวย
สวยมาก
สวยเลยนั่นยืนแบบ ยืนสง่า ยืนสวย
นะสวยมาก นี่ถ้าชอบแบบดั้งคมๆอ่ะตัวนี้นะครับตัวนึง ตัวนี้ลูกสัตว์ตัวนี้ลูกโอ้นะครับ
แม่ยอดอาเซียนพ่อมาริโอ
ตัวนี้ <laughs> พิกัดตัวนี้ลูบไม่ได้เลยนะเนี่ยมันจะบาดมือ
บาดมือ
ครับ ลูบไม่ได้เลยตัวนี้บาดมือเลย
เป็น
นะตัวนี้เป็นแม่เป็นลูกยอดอาเซียนนะพี่น้อย
ยอดอาเซียน
นะสีที่จะได้เหมือนกับตาเขานะจะออกเหลืองๆหน่อยนะครับนะ
ยอดอาเซียนมาริโอ
แต่ใบเนี่ยแบบหูเนี่ยเป็นเกลียวเลยนะครับนะ
ตอนนี้มิตรภาพ บอยมาริโอ
เพราะว่าถ้าเป็นสายของยอดอาเซียนนะครับนะเขาสี่จุดเด่นเขาเลยนะครับนะก็คือดั้งกระบาลนะครับนะดั้งกระบาลดีมากนี่ขนาดเป็นงัวสาวกับดั้งขนาดนี้แหละนะครับ นี่ขนาดเขาออกมาแห่งสิ ทางมาอีกนะครับ
ประมาณ
นี่เลยนะครับนะลูกของดวงตะวัน5 ล้านนะครับ นะใบเยอะนะตัวนี้นะใบเยอะมากนะครับ
แม่ก็ไป
นะใบเยอะ โอ้
ชอบหากล้อง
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 ถ่ายกันตลอดละ นะถ่ายแล้วถ่ายอีก
รู้จักแล้วคุ้นแล้วคุ้น
ถ่ายแล้วถ่ายอีกกูเนี่ย <laughs> นะสุดยอดนะครับ นะมื่อนี้เสียตั้มนะฮะแล้วก็พิกาดนะครับนะก็มาเยี่ยมชมฟาร์มพี่น้อยนะครับ
เป็นไอ้ไทเกอร์ลองดู
อ๋อเรียกว่าใส่ไทเกอร์เหรอฮะ
ก็น่าจะติด
โอ้นี่วัวยักษ์เลยนะสูงมากนะครับ นะสวยจริงๆนะครับ
แม่ขาวซุปเปอร์เฮงตัวนึง
ตัวไหนฮะ ตัวนี้ใส่ใครครับซุปเปอร์เฮงเหรอ
ซุปเปอร์เฮง
เออซุปเปอร์เฮงมาละ เนี่ยเรื่องสีไม่ต้องห่วงนะฮะใส่เข้าไปไม่มีผิดหวัง
ซุปเปอร์เฮงแม่เหลือง
นี่พี่น้องครับนะอย่างหนาตาช้างนะฮะ นะผู้ใดแบบนะชอบแบบอย่างหนาตาช้างมาดูรุ่นนี้นะครับ นี่ลูกคิงโพดำนะครับ ลูกคิงโพดำตัวนี้ลูกของโชคนครนะครับโชคนคร พิกาดลูมคำนะครับ <laughs> สงสัย
ให้พี่น้องเขาได้มีพัฒนาสายพันธุ์บ้าง
ดูใหญ่
อ๋อตัว มันสูงจริงนะพิกาดตัวนี้
สูงใหญ่สูงใหญ่มาก
ท้าย นะฮะกั
สูงใหญ่มาก
บสมศรีนี้ผมว่านะครับ
ใกล้เคียง
ใกล้เคียงเนาะ
ใกล้เคียงใกล้เคียงกันเลย
ใกล้เคียง
สมศรีน่าจะประมาณตัวนู้นน่ะ
ใช่ไหมครับ
จะหนากว่าตัวนู้นหน่อย
ถ้าอายุใกล้กันก็นะฮะ
ตัวหลัง แต่จะเนื้อจะเยอะกว่า
ครับน่าจะไปอยู่ด้วยกัน ถ้าไปอยู่คู่กันเนี่ยนะครับพี่น้อยตัวนี้ลูกมาริโอไหมฮะ
มาริโอ
โอ้ ใหญ่ขนาดนี้ฮะลูกมาริโอ
มาริโอแดงก็
โอ้มาริโอแดงกาฬสินธุ์นะฮะโอ้ใหญ่ถ่วมหัวพี่น้องครับนะ ใหญ่อีหลีครับเดี๋ยวนี้มีแต่วัวยักษ์นะครับ
สวยมาก
นะบิกกายกับเสียตั้มนะครับมาเยี่ยมชมนะครับ พี่กาดวันนี้เอาน้ำเชื้อมาส่งพี่น้อยเหรอครับ
ครับครับ
พี่น้อยบอกว่าอะไรนะเหลือน้อยก็เลยต้องเติมเพิ่มเข้าไปอีก
เติม เพิ่มเติม
นะครับนะตอนนี้
ก็จะหมด ถังละ
ครับตอนนี้ออกมาแล้วหนึ่งตัวแล้วก็ที่ท้องอยู่อีกหลายแม่เลยเนาะ
ทองหลายแม่
แล้วก็ที่เหลือที่มีอยู่ก็ใส่มันทั้ง ปูกระดาน
นั่นแหละก็เป็นสายต่างมาริโอก็คือก็ใส่ซุปเปอร์เฮงส่วนใหญ่
ครับ ครับ นะฮะ
เพราะว่าสายมาริโอก็กลัวว่ามันจะชิดๆกันไปนิดนึง
ครับนะฮะ
จะแปลเป็น ใส่เป็นตัวอื่นไป
ครับนะฮะ ตัวนี้ถ้าเป็นสายห้างมาริโอคิดอะไรไม่ออกบอกซูเปอร์เฮง
มาริโอก็คือซุปเปอร์เฮง
นะครับนะฮะ
กินเนื้อก็เยอะแล้วลูกมันแข็งแรง
ครับ นะฮะแล้วก็นะฮะวันนี้นะครับนะพี่กาดกับพี่ตั้มมาส่งเองเลย
ครับ
นะครับนะฮะตัวนี้ชุดละ 3,000 ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ 3,000
ชุดละ 3,000 10 แถม 5นะครับนะฮะนี่พิเศษนะถ้าชมจากช่องของต้องไบโอเทค
นะฮะ 15 จัดเลยครับ ให้ 20 ครับ
ให้20ไปเหรอ อ๋อ ว่าไงครับเสียตั้ม10 แถม 10เลยเหรอครับ
ครับผม
อ๋อใจดีแท้นะครับนะถ้าภาคกลาง
ภาคกลางติดต่อที่ผมได้เลยครับนะโซนภาคกลางก็จะเป็นวรรณรัตน์วิบูลย์ฟาร์มนะครับ
ครับ อยู่ที่
อยู่ที่ตำบลหนองกระเบียนอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีนะครับ
ครับ
เบอร์โทร 081 นะครับ 555 9885
อีกครั้งหนึ่งครับ
081 555 9885 ครับ
นะครับนะแล้วก็เขตภาคอีสานนะครับ ครับ
0629036767 ครับ
อีกครั้งหนึ่งครับ
0629036767 ครับ
โอเคพี่น้องครับในก็ฝากนะครับนะฮะซุปเปอร์เฮงนะฮะของแท้แน่นอนนะครับนี่เลยนะครับนะฮะของแท้แน่นอนนะครับนะฮะซุปเปอร์เฮงนะครับโอเคครับพี่น้องครับนะสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ